สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรดารุ่งแจ้ง นักกายภาพประจำศูนย์ฟื้นฟูอัมพาตชีวาค่ะ สำหรับวันนี้ผู้ป่วยที่มีกำลังกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก ที่ขายังไม่สามารถขยับได้เลยหรือขยับได้น้อยมาก วันนี้ก็มีเทคนิคง่ายๆสำหรับผู้ดูแล ที่สามารถเอาไปออกกำลังกายให้ผู้ป่วยที่บ้านได้มาดูกันเลยค่ะ ท่าที่1นะคะ จะเป็นท่างอเหยียดข้อสะโพกนะคะ เริ่มจากจับมืออยู่ที่ปลายเท้าและอีกข้างหนึ่งอยู่ที่ข้อพับนะคะ งอเข้าสุด และยันออกค่ะ ในกรณีที่ผู้ป่วยพอมีแรงเราก็จะกระตุ้นให้ผู้ป่วยงอสะโพกเข้านะคะ พอถึงจุดที่ผู้ป่วยไม่มีแรงเราก็จะ ช่วยกันถีบแรงออกมาค่ะถีบ ถ้าไม่มีแรงเลยเราก็จะ เหยียดออกให้ เป็นครั้งที่1 2 3 4 5 6 พอตอนงอเราเอามือขึ้นมานะคะ ตอนเหยียดเราจะเอามือรองกลับเข้าไปเป็น7 8 9 และ 10 ค่ะ ท่าที่2นะคะ เป็นท่ากางสะโพกออกทางด้านข้างนะคะ มืออยู่ที่ปลายเท้าเหมือนเดิม อีกข้างหนึ่งช้อนอยู่ที่ใต้ข้อพับนะคะ กางขาออก 1 2 3 4 5 ในกรณีผู้ป่วยมีแรงเราก็จะกระตุ้นกางขาออกค่ะกางขาออก ถ้าไม่มีแรงแล้วเราก็ช่วยในองศาที่เหลือนะคะ 7 กางขาออกค่ะ 8 9 และ 10 ค่ะ ท่าที่3นะคะ มือจะรองอยู่ที่ใต้ข้อเท้าและมืออีกข้างหนึ่งอยู่ที่ฝ่าเท้านะคะ กระดกข้อเท้าขึ้น เราก็จะ ขึ้นให้สุด ถีบลงให้สุดนับเป็น1ครั้งค่ะ 2 3 4 5 6 7 ในกรณีที่เราทำผู้ป่วยที่ไม่มีกำลังกล้ามเนื้อเลย เราจะต้องทำให้สุดองศาการเคลื่อนไหวทุกครั้งเพื่อป้องกันข้อติดนะคะ ทำจนครบ 10 ครั้งค่ะ สำหรับผู้ป่วยท่านใดที่มีปัญหาหรือมีข้อสงสัยประการใด สามารถสแกน QR Code ด้านล่างเพื่อติดต่อนักกายภาพบำบัดได้ค่ะ